เป็นวันที่ รู้สึกว่านุกผิดพลาดที่สุด แล้วก็ นุก หลงผิดอะไรหลายๆอย่าง พูดว่าอย่างนี้ดีกว่า แล้ว จริงๆในใจนุกนะ นุกคิดว่า นุกตื่นขึ้นมาแล้วนุกก็ได้เจออะไรบางสิ่งบางอย่าง อันนี้ต้องขอโทษก่อนนะครับที่พูดขึ้นมาว่ามันผ่านแล้วแหละแต่นุกอยากจะขอบคุณจริงๆ ในวันนั้นนุกคิดว่า ไม่มีคนติดตามคุณแล้วแหละ ไม่มีคนรักคุณแล้ว นุกบอกพี่สิงห์ ผม ขอกลับไปอยู่บ้านครับพี่ คงจะไม่มีพี่ๆรักผมแล้วแหละ ในช่วงเวลานั้น ครับก็ผมก็อยากจะนุกก็อยากจะขอบคุณพี่ FC ที่ ตั้งแต่วันนั้นมา มีส่วนน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยที่ พี่ FC จะปล่อยมือเด็กชายคนนี้เด็กชายที่ ทำตัวไม่น่ารัก เด็กชายที่ เกเร ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ทุกคนก็ยังอยู่เหมือนเดิมหรือบางครั้งนุกสัมผัสได้ว่าความรักที่ได้มามันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ต้องขอบคุณพี่ FC แล้วก็ คนที่อยู่กับนุกตลอดเวลาเคียงข้างนุกตลอดเวลานอกจากพ่อจากแม่พี่สิงห์พี่ออน ก็คือปาย ขอบคุณปาย ที่ในเวลาที่นุกไม่มีใครไม่เหลือใครหรือนุกดิ่งลงหรือจมลงมากๆเพื่อนคนนี้ เขาไม่เคยทิ้งนุกเลย เขาให้กำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างนุก เสมอมาเลย ครับมีทั้งความทรงจำที่ไม่เคยลืมและมีทั้งความทรงจำที่ จะจำตลอดไปด้วยครับ ขอบคุณครับ
นี่คือคำตอบนะครับผมสำหรับน้องเตยนะครับขอบคุณ